สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลสกอร์ของคู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมบียาเรอัลพบกับลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ ซึ่งคู่นี้นะคะจบกันไปด้วยผลชนะของลิเวอร์พูลนะคะ ที่สกอร์3-2 นั่นเอง ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนั่นเองค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมเรอัลมาดริดพบกับแมนซิตี้นั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ถิ่นของเรอัลมาดริดค่ะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเรอัลมาดริดกันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของเรอัลมาดริดนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 3 นัดแพ้ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านของเรอัลมาดริดนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 3 นัดและแพ้ 2 นัดเช่นกันค่ะ ส่วนทางฝั่งของแมนซิตี้นะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการแมนซิตี้นะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 4 นัดแพ้ 1 นัดค่ะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในการไปเยือนของแมนซิตี้นะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 3 นัดเสมอ 2 นัดนั่นเองค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนซิตี้นั่นเอง เปิดราคาต่อครึ่งลูกและครึ่งควบลูกค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นแล้วนะคะ ขอจะช่วยทีมแมนซิตี้แล้วกันค่ะสำหรับนัดนี้ เลยขอมั่นใจไปที่แมนซิตี้นะคะเลยโชว์แผงฤทธิ์ย้ำชัยเข้ารอบไปสำหรับนัดนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อแมนซิตี้ครึ่งลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 2 ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่0-2 นั่นเองค่ะ ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้แมวก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย